ส่งคนไปเพิ่ม แล้วบอกเคนให้เร่งการผลิตให้เร็วและมากที่สุด
ครับบอส
ลักกี้คะ มีข่าววงในรายงานมาว่า มิสเตอร์แจ็คกี้กำลังเจรจาขอซื้อเพชรรัศมีจันทร์จาก Skyraider
อืม ไอ้แจ็คกี้มันคิดบ้าอะไรของมันเนี่ย
แล้วเราจะเอายังไงต่อกันดีคะ
คุณช่วยนัดแจ็คกี้ให้ผมด้วย เร็วที่สุด
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมกองปราบลงพื้นที่โดยไม่แจ้งให้ท้องที่ทราบก่อนครับ ใครรับผิดชอบคดีนี้
ผู้กองเด่นกับหมวดพิศวาสค่ะ ตอนนี้กำลังตามจับตัวนายเพชรแท้และพวกอยู่
ฮะ เพชรแท้ลูกผู้ใหญ่เพชรดำงั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ลูกชายของผมทำอะไรผิดไม่ทราบ
เรามีหลักฐานว่านายเพชรแท้ค้ามนุษย์ และเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเหยื่ออย่างทารุณ
เป็นไปไม่ได้ ลูกชายของผมไม่เคยทำอะไรชั่วช้าแบบนั้น
ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองถามพวกสาวๆพวกนั้น ที่เป็นเหยื่อของนายเพชรแท้ดูสิคะ
ไอ้ยน ไปเว้ย เวนเอ้ย ทำไมช้ากันนัก ลูกชายของข้า เจ้าเพชรแท้จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย
เอาอย่างนี้ไหมผู้ใหญ่ ฉันจะไปหาคนให้ไปช่วยตามหาคุณเพชรแท้อีกแรงหนึ่ง
ไอ้ยน คิดจะหนีใช่ไหม
ใจเย็นๆผู้ใหญ่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกจ้ะ ฉันจะไปตามหาคน ให้ไปตามหาคุณเพชรแท้จริงๆจ้ะ
เอ็งคิดจะไปบอกตำรวจเพื่อเอาความชอบละสิ ไม่ต้องไปไหน อยู่ที่นี่แหละ แล้วเอ็งก็จำไว้ด้วยนะ ถ้าเอ็งทรยศข้า เหมือนกับเอ็งทรยศไอ้ผาดพ่อของนางผึ้งแล้วก็ เอ็งจะได้เป็นผีเฝ้าป่าที่นี่แน่
หยุดทำไมอะพี่ ผมว่ารีบหนีต่อเถอะพี่ ตำรวจกำลังตามมาเลยนะพี่
เฮ้ย ให้ฉันพักหายใจหน่อยสิวะ เพื่อจะคิดอะไรออก
คิดอะไรล่ะพี่
เฮ้ย ฉันจำได้ละ ฐานลับของไอ้ลักกี้ มันอยู่แถวนี้
พี่ ถ้าโทรเสร็จแล้วอ่ะ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะพี่
เออนะ
อาวุธล็อตเนี่ย ผลิตได้มาตรฐานดีกว่าทุกครั้ง เคนทำงานได้ดีจริงๆ
ลักกี้คะ เกิดเรื่องแล้ว
มีอะไร
เพชรแท้ถูกตำรวจตามจับระหว่างส่งตัวผู้หญิงให้แจ็คกี้ ตอนนี้กำลังหนี มันเลยขอความช่วยเหลือมาค่ะ
ไอ้เวรเอ้ย แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
แต่มันกำลังจะทำให้พวกเราซวยไปด้วยนะคะ เราจะเอายังไงกันต่อดีคะ
ต่อโทรศัพท์หาเคนให้ฉันที
เคนค่ะ
เคน ตามเก็บเพชรแท้เดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะพาพวกเราซวยไปด้วย
เฮ้ย เอ็งสองคนไปกับข้าเร็ว
ฮัลโหล ไอชิงเหรอ ฉันเพชรแท้นะ เดี๋ยวฉันจะส่งพิกัดจุดนัดพบไปให้ แกรีบไปรายงานคุณมังกรให้ส่งคนมาช่วยฉันด่วนเข้าใจไหม
โธ่เพชรแท้ แกเอาแต่สั่งสั่งสั่ง ทั้งๆที่ความจริงเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเพราะแกทำตัวแกเองต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวแก๊งมังกรเลย
ฉันรู้ แต่พวกเราก็ร่วมงานกันมานาน ถ้าฉันโดนตำรวจจับ ฉันจะแฉทุกคน รวมทั้งแกด้วยไอ้ชิง
เฮ้ย นี่แกขู่ฉันเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้ขู่ ฉันทำจริง แค่เรื่องที่แกงุบงิบยาคุณมังกรไปขาย แค่นี้แกก็ไม่รอดแล้วไอ้ชิง นี่ ฉันมาพูดนะ เดี๋ยวฉันจะบอกเฮียให้ ว่าแกขอความช่วยเหลือมา ดี ฉันหวังว่าพวกแกจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง
เวรเอ้ย ไอ้เพชรแท้นี่มันน่ากระทืบนะ
ใจเย็น แกได้กระทืบมันแน่
หมายความว่าไงพี่
ฉันจะบอกเรื่องนี้ให้ไอ้มังกรรู้
โถพี่บอกทำไม ขืนบอกเฮียไปอ่ะเฮียส่งคนไปช่วยมันแน่
เราจะอาสาไปเอง เพื่อไปฆ่าปิดปากไอ้เพชรแท้ แต่จะทำให้เหมือนว่าเป็นคำสั่งของไอ้มังกร เผื่อมีอะไรผิดพลาด จะได้โยนขี้ไปให้ไอ้มังกรมัน
อะไรนะ เพชรแท้โทรมาขอความช่วยเหลือจากพวกแก เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ผมว่า เรื่องค้าผู้หญิง ไอ้เพชรแท้คงทำมานานแล้ว แต่พวกเราไม่รู้
เฮียจะเอายังไงดีคะ ถ้าไอ้เพชรแท้มันถูกตำรวจจับ มันต้องซัดทอดถึงพวกเราแน่
ถึงเพชรแท้จะทำงานกับเรามานาน แต่หมาจนตรอกอย่างมัน คงไม่ยอมถูกจับคนเดียวแน่
ใช่ค่ะ งั้นเราอ่ะสมควรต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ส่งคนไปเก็บไอ้เพชรแท้ก่อนดีกว่าค่ะ